พาเบ,บิ่งราคาโอ้ยจะซื้อขอตี้กับขนม อนนี้เขาก็เอาฮอตสลาดแล้วเดี๋ยวชิพาเบิงราคาผักราคาสิบชารา ว่าในคนี้เขาตั้งโรงเรียนัรเรียนนทล้วก็ 领他了。<noise> <noise> มือแก้วกเลนสาสิบห้า้านเายเมือเลยมือละสามแก้วนะ อปาลินน่ะโออหงันนอนปลาเนคือเออเออหาเมืองด้วรด้วหัวไหอันนี้อะบ ับห่าตาบไ่ก็ตเอยยังไงังหลายอย่างยงีุ่นะตงไม่ชอบตรงหนแล้วน้าฝ้ายทางเนคนไฟ

也是束结算了。嗯嗯 <noise> เอาโบมไปให้กินแบบนี้เบว

ครังเนี่ยนะตอนเก่งเอารถสองตัวโลไปนะอสองตัวสองตัวโลตัวน้อย on game. เอวก็พถองตีนเาเอาชิ้นเอาชิ้นหมูชิ้นหมูเหรอคะเน็กเอาหมูเลยเนาะมันมันจ้ะเอาตัวนี้น่ะเอาตัวละลายเนะ เอาตัวนี้นอนเรี่ยวั่ เอแบบดีเลยเมาอรตอนนี้ชิปแนเนาะมาเผ็ดยได้หมกเลนไหเนมันหนักเลยนะ นทัวร์ยังนี่ห้าพันโลหาพันคนทัวร์เรยกลับเพื่อนเข้าไปใหม่นะไปซื้อขอจีกับผนอ เ,เต็มรถไปดูกล้องบ่อรถอีกเ้าเพื่เอาอันนี้ขึ้น มาเดินกินคอจีไปต,ตลาดตปบ้านหนมาอ้อนเถือเราโบยากอ่เห็ดหอมกิ่นเถอะคือคอจีมันจีมั่ขนหอนไม่กินน้ำจีนน้ำจีนเวซื้อมเมือืน,นี่กินคนเดียวชนบุมด 完了，我还要喝完，你看、嗯。啊、嗯。 มึงเนหนตกใครแดมือในมีแดดพอดีมาฮ้อนเหอนเลือฝนกระตกเพื่อฝนทำหัวฮ้อนเหนกับแปดโมงแก้วมันซอดจะมุดใ้ใส่ซ่ปะบ <No. S 1> ่ถูคือไบสใสด ความาิ1 5 0า0คหรียหรัฐค่อน้อย บายแล้วจะสันใหม่คืนน้านายบายนานบายกินกันเอาไปเท่าเนี่ย